กลมพาชมไผ่คิดถึงไผ่คิดถึงเรามารู้จักไผ่ตัวนี้ครับภาษาฝรั่งเขาเรียกอะไรรู้ไหม Bambusa multiplex อัลฟองคา มันภาษาแปลกๆเป็นภาษาสเปนนะครับอัลฟองคานะครับนี่มันเป็นไผ่ คนไทยมาเรียกอะไรรู้ไหมผมเห็นบางคนเรียกพลางชมพู ไผ่ชมพูไผ่ เศรษฐีเออเรียกกันหลายชื่อหน่อยลำประมาณสักแค่แค่นิ้วก้อยเห็นไหมนี่มันจะออกชมพูแต่ว่าชมพูแล้วเดี๋ยวมันก็หายไปนะ นะนี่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 เห็นไหมครับนี่ประมาณนี้ลำประมาณสัก อ่าปากกาดีกว่าลำมันนะนะไม่ใหญ่กว่านี้นะและจะสูงหน่อยก็สวยครับเป็นไผ่ประดับตัวหนึ่งนะครับซึ่งในแปลงผมก็ปลูกไว้เยอะอันนี้ตรงบ้านของอบต.บุญเลิศพอดีไปเจอกอใหญ่เราก็เลยมารีวิวด้วยเลยอ่าโอเคนะครับวันนี้ก็คือเป็นตัวหนึ่งในซีรีส์ของสีทองนะครับประมาณเกือบยี่สิบตัวนะตัวนี้เป็นไผ่ที่ลำขนาดไม่ใหญ่เท่ากับปากกาเอางี้แล้วกันคุณไม่ชอบใหญ่หรือว่าคุณอยู่ในบ้านจัดสรรเนี่ยเหมาะครับนี่ไม่สูงมากเห็นไหมเราก็สามารถจะตัดแต่งแล้วก็ทำเป็นไผ่ทองไอ้ไผ่ทองที่เราใช้อยู่เดิมๆเนี่ยนะถ้ามันโตสิบปีเนี่ยมันใหญ่มากเลยนะแต่ตัวนี้มันไม่ใหญ่เนี่ยนี่ก็คือข้อจำกัดของคนอยู่ในเมืองเราก็ใช้ตัวนี้ได้ นะครับเอาฝากให้รู้จักไว้ครับอันนี้คือ Bambusa multiplex อัลฟองคา ผมนะเรียกเลยเรียกอัลฟองคาเพราะว่าคนไปตั้งไผ่เศรษฐีไผ่พลางชมพูไผ่ชมพูจะเรียกอย่างนั้นก็ได้ตัวเดียวกันนะครับโอเคครับให้รู้จักครับขอบพระคุณครับในการติดตามฝากกดไลค์กดแชร์ครับ